อ่ะ มีคุณจุ้ยนะคะจะร้องเพลงพวกเราปรบมือแรงให้คุณจุ้ยค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
คุณจุ้ยมาจากไหนคะ โอ้โหคิดโคตรนานเลย
บ้านอยู่ประจวบแต่ว่าไปทำงานที่อื่นครับ
ค่ะ
โปรไฟล์เยอะ
ไปที่ไหนคะ
อ๋อเป็นนักบิน
สัตหีบ แล้ว
เป็นเรือ
ณวันนี้คืออยู่คุณเป็นทหารเรือเหรอคะ ดิฉันมีข้อข้องใจนิดนึง
ฮะ
แล้วฝังในหัวใจฉันนาน
ฮะ
เขาว่ากันว่าทหารเรือไข่เค็มจริงไหมคะ
มีอดีตใช่ไหม
คุณอย่าทำมืออย่างนี้ค่ะ มือสั่นด้วยนะคะคือพี่มีความข้องใจมานานมากเลย
ครับผม
ทหารเรือเนี่ยเขาว่าไข่เค็มจริงไหมทหารเรือเนี่ยชอบกินไข่เค็มจริงไหมคะ
ไข่เค็ม
ไม่ชอบครับผม
ไม่ชอบ
ไม่จริงนะไม่จริงนะวันนี้คุณจุ้ยร้องเพลงอะไร
ครับ แต่ว่า ก็ขอเพลงถนัดแล้วกันนะครับเพราะว่าผม
ก็อย่าพูดยาวเดี๋ยวก็เข้าเพลงเลย เวลามีน้อยคุณจุ้ย
โอเค งั้นขอเพลงเลยแล้วกันครับผม
อยากร้องเพลงอะไรอยากร้องเพลงอะไร
อยู่ต่อเลยได้ไหม
คุณจะร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ขนลุกเลยอ่ะ
เป็นไรพี่
หน้าตาอย่างคุณไม่น่าร้องเพลงได้บอกเลย พี่เป็นคนที่ว่ามันนินทาใครไม่เป็นคุณรู้ไหมว่าคุณจุ้ยและคุณทุรักคะคุณรู้ไหมว่าการนินทาเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่ากว่าที่คนที่ถูกนินทารู้เนี่ยมันใช้เวลาร่วม2 อาทิตย์
ก็เอากันตรงนี้เลย
อะ
เอามาตรงนี้เลยใช่ไหม
เอาจริงเหรอ
ไม่ต้องนินทาแม่งเอามาตรงนี้เลย
พี่ เฮ้ยคุณเอาอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้เตรียมตัวเลยอ่ะคุณเอากันตรงนี้เลยคะ
แหม
เฮ้ยมันจะดีเหรอคะ หมายความว่าดิฉันแนะนำให้คุณทุรักหัดเป็นคนที่ตรงไปตรงมา
โอเคครับ ครับ
รู้สึกยังไงบอกไปตรงนั้นคุณจุ้ยถึงแม้ว่าใครจะมองว่าเราปากสุนัข
ครับ
เป็นคนพูดตรงมันยังดีกว่าเราเป็นคนที่พูดไม่ตรงความจริง เรื่องความจริงยังไงก็ต้องเป็นความจริงไม่ใช่พูดไม่จริงเพราะเวลาคุณพูดไม่จริงแล้วเนี่ยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนเนี่ยมันไม่เหลือเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
มันแต่จริงๆแล้วต้องขอบคุณคุณจุ้ย
ครับผม
ที่มายืนตรงนี้และจะร้องเพลงชื่อว่า
ครับผม อยู่ต่อเลยได้ไหม
โอเคครับพวกเราปรบมือให้คุณจุ้ยด้วยครับ
นะครับผม มองไปก็มีแต่ฝนโปรยไปในหัวใจก็มีแต่ความ ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนนั้นหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
แทนคำบอกลา
คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ว้าว
ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวเธอจะนอนฝันร้าย
ด้านนี้เป็นไงบ้างคะด้านนี้สบายดีไหมคะ
เดินทางก็ไม่รู้ได้ดัง
น่ารักมากขอบคุณ
ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลา ไม่ไว้วางใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปฉันก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้จะได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเวททั้งบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
เดี๋ยว นอกเหนือจากร้องเพลงเนี่ยถามจริงคุณจุ้ย คุณจุ้ยมีอะไรนอกเหนือจากการขึ้นมาร้องเพลงค่ำคืนนี้ไหม
ก็มีความในใจอยากจะบอกใครบางคนนะครับผม
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่รู้กับคุณเลยนะ จริงนะแต่คุณจริงจังมาก ถ้าพี่เป็นใครสักคนพี่จะไม่เอาคุณเป็นแฟนนะเพราะหน้าตาคุณแม่งโคตรจริงจังอะ เวลาสั่งก๋วยเตี๋ยวแม่งคงแบบเส้นใหญ่แห้ง
อ๋อเป็นทหารเรือแล้วขายก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย
จริงไหมเนี่ยพี่ต้นดูหน้าตาคุณจุ้ยจริงจังวันนี้คุณจุ้ยอยากทำอะไรพี่แป้งอนุญาตนอกเหนือจากมาร้องเพลงให้คุณรักที่นี่ฟังแล้วมีความสุขเนี่ยคุณจุ้ยอยากทำอะไร
ขออนุญาตแขกผู้มีเกียรติใน
ฮะ
ซิตาด้าตลาดจักรจันทร์ที่นี่เลยนะครับ
ครับ
ฮะ
คือผมพาคนรักมาด้วยครับ
เอาคุณมีคนรักเหรอคะ
ฮะ
ครับ
รักกันมากี่ปีแล้วคะ
หน้าอย่างนี้ก็มีนะฮะ
นี่
ถามคุณได้ยังว่าคุณอยากรู้อ่ะ
พี่ถามเขาอีไอ้โรคจิต
รักไม่ถึงปีครับผม
รักไม่ถึงปี
แต่รักมาก
แต่รักมากแล้ววันนี้ทำไม มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็อยากจะ ขอเรียนเชิญ ว่าที่เจ้าสาวของผม
ฮะ
ขึ้นมาบนเวทีนะครับ
เดี๋ยวคุณมั่วละ
นี่จะแต่งอันนี้ถือโอกาสแต่งนี่เลย
คุณเดี๋ยวก่อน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 คุณบอกเขาก่อนหรือเปล่า ฉันว่าป่านนี้เขากลับแล้วล่ะ แต่คุณร้องเพลง ฉันเป็นแฟนถ้าสมมติว่าติ๊กต่างนะพี่เป็นแฟนคุณพี่กลับไปรอที่รถแล้วนะ เพราะว่ามาดคุณเมื่อกี้สะดอยห้อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนคุณเอางี้คุยกันเรื่องจริง
ครับผม
คุณบอกเขาหรือยังว่าคุณจะขอเขาอะ
ก็ พูดถึงว่าแบบความเป็นแฟนผม ก็บอกไว้บ้างเกริ่นๆไว้แต่ว่ายังไม่เคยขอ
แล้วคุณมาหักดิบคุณมาขอกันหน้าเวทีอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่าไง
ชิ ปลอสไงชิปลอสไง
ชิปล้อ
เราต้องแบบว่า
ชิปหายเลยไง มัน
วัดใจครับวัดใจ
วัดมันไม่ใช่วัดใจมันเป็นการแบบว่ารูปแบบว่ารูปหัวรูปหางไง คนไหนแฟนคุณ
ตรงนู้นเลยครับผม
เอาพวกเราปรบมือให้น้องผู้หญิงคนนี้ด้วยครับเชิญครับ หยุดถ่ายคลิป ชื่อตรงแป้งด้วยนะคะ
อ่าฮะ
เอาคลิปเอาโทรศัพท์ให้เพื่อนถ่ายต่อ น่ารักมากเอากระเป๋าตังค์มาด้วยนะคะเอากระเป๋าตังค์มาด้วยนะคะ น้องเหรอคะ
อ้าวแล้วนี่พี่ขาดูดิหัวปักเลยเมื่อกี้นี่ โอ้โห ฮะ
นี่ก็คนนี้ มา
คนนี้ไม่ถึงปีฮะเมื่อกี้นี่ผมไม่ถึงนาทีนะฮะ
เล่นของขาวด้วย
เออ แล้วนี่ก็เดินปาดหน้าเฉยเลย
ผมชอบกินน้ำผึ้งครับผม
เหรอ อ่ะเชิญค่ะ
อายอายครับ
เอางี้ คุณจุ้ยคะ แฟนคุณจุ้ยชื่ออะไร น้องแป้ง
น้องแป้งครับผม
ก่อนหน้านี้เขาบอกหนูไหมคะว่าจะพามาทำมาอ่ะเขาบอกว่าพามาซิกนาเขามีซิกนาไหมบอกว่าค่ำคืนนี้จะมีเหตุการณ์แบบนี้เขาบอกก่อนไหม ไม่บอกเอางี้หนูเราลูกผู้หญิงเหมือนกันหนูโอเคเขาไหมวะถ้าไม่เอาบอกพี่เดี๋ยวพี่ edit ไปหมดเลย
เดี๋ยวก่อน มาถึงหัวหินแล้ว
ไม่คุณจุ้ยมึงอย่ามองกูอย่างนั้นดิคะ คุณจุ้ยแม่งมองแบบ
เจ้าของธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ
คือคุณจุ้ย เราต้องใช้ชีวิตด้วยกันอีกนาน
ใช่
คุณอย่ามาด่วนสรุปฉันเป็นฝ่ายหญิงเป็นขออนุญาตเป็นเจ้าภาพฝ่ายหญิงเลย
อ่าฮะ
ถามความรู้สึกน้องหน่อย
ไอ้นี่สวมรอยเลย
น้องคะสรุปแล้วที่เมื่อกี้เขาขอแต่งงานเนี่ยโอเคเขาเปล่า
เฮ้ย ไม่ได้คิดคนเดียวไง
เออว่ะ
ไม่ได้คิดเพียงคนเดียว
น้องไม่ต้องง่าย ไม่ใช่หรอกค่ะไม่ใช่ พี่แป้งเห็นอารมณ์หนูน้องแป้งนะแล้วก็เห็นอารมณ์คุณจุ้ยด้วยพี่แป้งก็ เป็นหนึ่งและทุกคนที่รักคุณรักทุกท่านก็เป็นหนึ่งในสักขีพยานนะคะการแต่งงานไม่ใช่ บทสรุปมันแค่เป็นจุดเริ่มต้นนะคะหนูก็ลองทบทวนอีกสักทีนึง
จุด เริ่มต้น
ยังมีเวลาไว้เว้ย กำลังซื้อเลยเหรอไม่แน่หรอกเพราะว่านะ
ขอ แบบว่าเซอร์ไพรส์แฟนนิดนึงนะครับผม
ได้ค่ะ
ว้าว
ซีค่ะ อาจเป็น ของเรา คู่กัน มาแต่ รักเธอตลอดไปเอาละเอาละเอาละ ของกันและกัน อาจเป็น ของปิดไฟมืดปิดไฟมืด
บ้าเหรอ
ของกัน มาแต่ชาติไหน จะรักเธอตลอดไป
ใจเย็นใจเย็น
เป็นลมหายใจ ของกันและกัน เรื่องว่า
ฮะ
เวลาใครสองคนมีความรักเนี่ยอย่าเดี๋ยวก่อนมารู้น้องแมนอยู่ก่อน พี่แป้งก็เคยผ่านโอกาสแบบนี้เหมือนกัน
ฮะ
จริง
ดูทุกคนดูหน้าดิ
จริงดิฉันเนี่ย ขอโทษนะน้องจุ้ยขออนุญาตเล่าเรื่องส่วนตัวของเราเนี่ยพี่แป้งเนี่ยหลายคนบอกว่าเอ้ยพี่แป้งแม่งเป็นทอมปะวะตีฉิงปะวะใช่พี่เคยตี
แล้วเป็นไงฮะ
แล้วแม่งไม่ประสบความสำเร็จเว้ย เพื่อนที่มองเทพบอกแป้งมึงตีฉิงไม่ประสบความสำเร็จมึงไปเป่าแซกสิดิฉันก็เปลี่ยนไปเป่าแซกค่ะคุณ
เป็นไงฮะ
เราต้องเลือกก่อนคุณจุ้ยทั้งน้องแป้งต้องเลือกก่อนผู้ชายคนที่จะเป็นพ่อของลูกเรา เราเป็นผู้หญิงที่พูดมากเราต้องเลือกผู้ชายที่พูดน้อย ดิฉันใช้ตากิล่าขวดหนึ่ง มอมเขาทั้ง หมดไปขวดหนึ่งตื่นเช้าเข้ามานะคะตื่นเช้าขึ้นมาเขาร้องไห้ซิกๆนะคะอยู่ใต้ผ้าห่มดิฉันนั่งปลายเตียงนะคะบอกว่าทุกอย่างดูแลเอง แล้วอยู่กันมา13 ปี 13 ปีแฟนเป็นคาทอลิกนะคะ
ฮะ
13 ปีลูกอายุ7 ขวบเราเข้าพิธีวิวาห์กันในโบสถ์นะคะแถวสาธุประดิษฐ์20นะคะนักบุญยอแซฟนะคะดิฉันเป็นพุทธก็จริงแต่ในเมื่อผัวเป็นคาทอลิกดิฉันก็สามารถท่องได้นะคะ
ครับ
ผัวดิฉันนะคะเป็นคนที่พูดน้อยใช่ไหมคะเขาก็จะพูดเลยว่าข้าพเจ้านักบุญยอแซฟนภัสวรสุนิขอรับนางสาว กำลังพูดต่อหน้าบาทหลวงนะคะแล้วหันมามองหน้าดิฉันขอรับนางสาว แม่งนึกชื่อไม่ออกซะงั้น พอบาทหลวงบอกว่าพิธีคาทอลิกศักดิ์สิทธิ์มากลูกถ้าลูกจำชื่อของคู่สมรสไม่ได้การวิวาห์ทั้งหมดจะเสร็จสิ้นลงและไม่สามารถแต่งงานได้อีกเขาหันหน้ามามองดิฉันขอสมรสกันขอ นักบุญยอแซฟขอรับนางสาว แล้วเขาก็ทำอย่างนี้ค่ะ พอบาทหลวงก็บอกว่า นะเขาเป็นคนพูดน้อยค่ะเขาเป็นคน สุทธิเวชเป็นภรรยาและก็ซื่อสัตย์กับท่าน เขาเบาๆและเมื่อไมค์มาถึงปากพี่แป้งคุณจุ้ย ไมค์มาถึงปากพี่แป้งปั๊บพี่แป้งเป็นคนเสียงดัง ดิฉันเป็นคนอยากมีผัว ดิฉัน ในรัฐไทยเหมือนวิสุทธิเวชขอรับนักบุญยอแซฟณภัทรวรสุพนิชเป็นสามีและจะซื่อสัตย์มั่นคงไม่ว่าจะยามทุกข์ยามสุขที่ท่องมานะบางครั้งก็ลืมพอลืมปั๊บเงียบเลยและจะ แล้วก็เงียบเงียบกันทั้งโบสถ์เลยค่ะพ่อบาทหลวง และจะซื่อตรงกับคุณจากนี้จนนิรันดร์ ขอบพระคุณมากค่ะ ความรักเป็นเรื่องยิ่งใหญ่พี่แป้งไม่มีอะไรจะมอบให้คุณสองคนเท่ากับถุงยาอนามัยดูเล็กนะคะ ซ้อมใช้ไปก่อน ซ้อมใช้ไปก่อนนะอ่ะนะเป็นเสื้อแล้วกันนะอ่ะให้เสื้อสองตัวนะ เอาไปใส่ด้วยกันอ่ะ นะหาว่าพี่เป็นคนที่อ่ะพี่ดีใจด้วยนะขอให้อันนี้ของ น้องแป้งนะโอเคนะงานแต่งงานได้คุยกับทางผู้ใหญ่หรือยังคะ
ก็ ไม่ได้คุยกันเลย
อ้าว มีงบจ้างดนตรียังครับ
ในงานแต่งน่าจะเป็นวงเล่นบ้างอะไรบ้างนะ ก็ไปกดไลค์วงตีป้อมแม่ อันนี้วง คุณอันนี้ของคุณจุ้ย ด้านหน้าเขียนป้อมแรงฟังอีกทีก็มีอารมณ์ด้านหลังเขียนว่า
ครับ
80-20 ร้อง 20% พูดแม่งสัก 80% โอเค พวกเราปรบมือให้กับคู่รักของไทยด้วยครับ แล้วพวกเราขอมอบเพลงนี้ให้น้องแป้งกับน้องจุ้ยครับอ่ะคุณไปกันได้แล้วครับขอบคุณครับ
The smile on your face lets me know what you need. There's story in your heart saying you never leave. The touch of your hands say you trust me whenever I call. You say it's best when you say nothing at all.
โอเค